น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในช่วงพัฒนามายาวนานเกมหนึ่ง จนถึงขนาดประกาศยกเลิกโปรเจกต์ จนกระทั่งปี 2020 ก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่วายเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมาหลายรอบ และไม่ว่า trailer จะดูขัดใจแฟนๆ และเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขนาดไหน แต่ก็ยังมีสาวก DC comic โดยเฉพาะแฟนๆ Arkhamverse ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับแบทแมนไตรภาค Arkham ที่เคยทำเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมรอคอยอยู่ และรอบนี้เราจะได้เล่นเป็นฝั่งตัวร้ายหรือ Super Villains อีกด้วย ก็มาดูกันว่าจนแล้วจนรอดเมื่อเกมออกมาได้ จะเป็น spin-off ที่น่าจดจำหรือเปล่าใน Suicide Squad Kill the Justice League Review
We trusted you.
เหตุการณ์ใน Kill the Justice League เกิดขึ้น 5 ปีให้หลังจาก Batman Arkham Knight ที่ออกไปเมื่อปี 2015 โดยผู้บัญชาการของ Argus Amanda Waller ได้ทำการจัดตั้งหน่วย Task Force X หรือที่เรารู้จักกันในนาม Suicide Squad ที่ประกอบไปด้วยกัปตันบูมเบอแรง Deadshot Harley Quinn และ King Shark ที่ภารกิจหลักก็คือช่วยเหลือ Metropolis ในการหยุดยั้ง Brainiac และนำสติของเหล่า Justice League กลับคืนมาจากการถูกล้างสมอง ตัวละครหลักแต่ละคนที่ถูกจับมารวมกันนั้น แต่ละตัวก็จะมีบทบาทหน้าที่ของตัวเองทั้งในและนอกการต่อสู้ ที่ทีมงานก็สามารถถ่ายทอดบุคลิก บทพูดแล้วก็มุกต่างๆ ของแต่ละคนได้อย่างดี แม้ว่าบางครั้งจะทำให้เกมดูยืดเยื้อและเยอะเกินไปหน่อยก็ตาม และนอกจากโจ๊กมากมายของทั้ง 4 คน cutscene ที่เวอร์วัง และไคลแม็กซ์ในบางจังหวะแล้ว ส่วนอื่นๆ กลับดูเรียบๆ ธรรมดาเกินไปหน่อย โดยเฉพาะเมื่อเทียบอารมณ์กับตัวเกมหลักอย่าง Batman Arkham ที่อาจจะเป็นการดีกว่าก็ได้หากแยกจักรวาลมาเลย แกนหลักของ Suicide Squad Kill the Justice League คือเกม Co-op Shooter แบบ Live Service โดยเน้นไปที่การเลือกทำภารกิจในโลก Open World ซึ่งผู้เล่นจะได้รับมอบหมาย mission ของทั้งเนื้อเรื่องหลัก ที่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน เช่น เดินทางไปยังตำแหน่งที่ระบุ จัดการศัตรู และอาจจะมีการเพิ่มเป้าหมายรองๆ ด้วยการทำลายสิ่งต่างๆ ที่ทั้งหมดทั้งมวล ตัวเกมจะให้อารมณ์แบบ Live Service มากกว่าอารมณ์ของการสำรวจและผจญภัยทำให้แอบเสียดายแผนที่ของ Metropolis ที่แม้จะทำออกมาได้เป็นโลกเปิดกว้าง แต่กลับดูจืดชืดแบนๆ ไม่มีอะไรจูงใจให้สำรวจ แถมศัตรูริ้วล้อในฉากยังดูคล้ายๆกันไปหมด ทำให้ขาดสีสันเข้าไปอีก
Just a carny act with a bad accent.
ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นเป็นสมาชิกคนใดก็ได้ในกลุ่ม Suicide Squad ที่แต่ละตัวก็จะมีคลาสอาวุธ 2 ประเภท สไตล์การต่อสู้ระยะประชิด วิธีการเคลื่อนที่เดินทาง และ Skill Tree ที่แตกต่างกัน เช่น King Shark จะเน้นการเคลื่อนไหวแบบกระโดด และเน้น melee Deadshot จะมี jetpack บินไปมา และมีปืนที่เน้นยิงไกล หรือกัปตันบูมเบอแรงก็จะมีการเคลื่อนที่แปลกๆ อย่างการวาร์ปตามบูมเบอแรง หรือ Harley Quinn จะเน้นการห้อยโหนด้วย grappling hook เป็นต้น ที่ก็ถือว่าทีมงานพยายามที่จะทำให้การเล่นของแต่ละตัวมีความเป็น unique จากตัวอื่นๆ และวิธีการเคลื่อนที่ของหลายๆตัว ก็ถือว่าทำออกมาได้สร้างสรรค์ไม่น้อย แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ Level Design ที่ออกแบบมายังไม่ค่อยละเอียดละออเท่าไหร่ทำให้หลาย ๆ ครั้งรู้สึกว่าความแตกต่างของตัวละครไม่ค่อยส่งผลต่อการเล่นมากนัก
While you're doing dirt out there.
การพัฒนาตัวละครของใน Suicide Squad นั้น จะเน้นไปที่ Skill Tree ความสามารถและการอัปเกรดอาวุธ ที่ก็ถือว่ามีปริมาณและความหลากหลายกำลังดี แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับทำให้ Reward จากการทำ quest ย่อยๆ หรือ loot ของต่างๆ จูงใจมากเท่าไหร่ ที่รวมๆแล้วส่วนของ gameplay ใน Suicide Squad Kill the Justice League อยู่ในระดับกลางๆ เล่นได้เพลินๆ ไม่ได้ลึกมาก แต่เล่นนานๆ ก็อาจจะรู้สึกซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ดูหวือหวาในช่วงแรกๆ แต่พอใช้งานจริงสำหรับบางตัว กลับทำให้น่าหงุดหงิดและไม่ลื่นไหล หรือส่วนของ gunplay ที่แม้จะมีเอฟเฟกต์ตูมตามสะใจ แต่ Impact กลับดูธรรมดา และที่น่าขัดใจที่สุดก็น่าจะเป็นแรงถีบของปืนที่เกือบทุกชนิดนั้น ดูไม่ค่อยแตกต่างกัน ให้อารมณ์เหมือนเกม shooting arcade มากกว่า รวมไปถึงหากคุณเล่นคนเดียวบรรดา AI เพื่อนของเราก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์ แถมยังชอบมายืนบังทางปืนของเราอีกด้วย และอย่างที่บอกไปแล้วว่า Kill the Justice League นั้นคือเกม Live Service ดังนั้นก็อาจจะต้องรอติดตามอัปเดตหลังเกมออกกันต่อไป ว่าทีมงานจะสามารถปรับปรุงหรือว่าเพิ่มคอนเทนต์ที่ทำให้ผู้เล่นอยากจะกลับมาเล่นอีกได้หรือเปล่า ที่ก็มีประกาศออกมาบ้างแล้ว รวมไปถึงแก่นหลักของเกมที่เน้นออนไลน์ multiplayer ในการเล่น co-op กับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่น่าจะทำให้สนุกขึ้น และทำให้มองข้ามปัญหาเรื่อง AI ของสมาชิกในทีมไปได้อีกด้วย
We can work with that.
ส่วนที่ดีที่สุดของเกมน่าจะเป็นงานภาพและเสียง ตั้งแต่ตัวละครหลักในแก๊ง Suicide Squad เหล่าฮีโร่จาก Justice League และตัวประกอบอื่นๆ ก็ทำออกมาได้detail ละเอียดละออมากๆ ทั้ง Character Design รายละเอียดที่น่าจะถูกใจสาวก DC แน่นอนไปจนถึงบุคลิกของแต่ละคนก็เป็นเอกลักษณ์และชัดเจนสุดๆ ส่วนฉากและสภาพแวดล้อมนั้น ส่วนที่ทำได้ดีก็คือภายในฉากปิด เช่นตึกหรือว่า dungeon ต่างๆ ที่บางฉากก็ได้อารมณ์ใกล้เคียงกับ Arkham Series อยู่ แต่ส่วนหลักอย่างแผนที่ Open World นั้น กลับทำออกมาได้น่าผิดหวังที่นอกจากรายละเอียดของ background และความสวยงามของภาพที่ทำได้ดีแล้ว ทุกอย่างดูตกยุคไปหมด เหมือนเกม Open World เมื่อ 10 ปีที่แล้ว จะมีน่าชื่นชมอีกอย่างก็คือด้าน performance ของเกม โดยรีวิวหลักๆบน ps5 นั้นสามารถรันได้ที่ 60 fps ที่นิ่งมากๆ อีกส่วนที่ทำได้ดีคืองานด้าน sound ที่ทำได้ตามมาตรฐานของแฟรนไชส์และชื่อชั้นของเกม ไม่ว่าจะเป็น Soundtrack Sound Effect ที่สะใจตูมตาม Ambience ของแต่ละสถานที่ และ Voice Acting ระดับท็อปที่ได้อารมณ์ของตัวละครจาก DC สุดๆ
You think you can stop us?
Thought you'd never ask.
Suicide Squad Kill the Justice League ถือเป็นชื่อที่ทรงพลังอยู่ แม้หลาย ๆ อย่างจะฉุดรั้งไม่ให้เกมนี้ไปเทียบชั้นกับเกมก่อน ๆ จากทีมงาน Rocksteady ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ยังทำออกมาได้ไม่ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่ แอบเสียดายแก่นเรื่องและ setting ที่เริ่มมาได้อย่างดี ส่วนของการเล่นที่พยายามทำให้แต่ละตัวละครมีความแตกต่าง แต่เมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้วกลับดูขาดขาดกันเกิน Shooting Combat ที่แม้จะเล่นได้เพลิน ๆ แต่ก็ไม่ได้สะใจหรือว่าลึกซึ้งมากนัก แต่ถ้าคุณเป็นสาวก DC comic ที่แฮปปี้กับการได้เห็นตัวละครที่ชื่นชอบในกราฟิก และ sound ที่สวยสดงดงาม เล่น Co-op Multiplayer ชิลๆกับเพื่อนๆ รอเล่นอัปเดตแบบยาวๆ Suicide Squad Kill the Justice League ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่กี่ตัว จากฝั่ง DC ก็เป็นได้ และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Suicide Squad Kill the Justice League พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Ah, come on.